ทุกคนบรรยากาศเหมือนในหนังสมัยก่อนอะ แบบว่าโบราณโบราณนะที่แบบว่า เหมือนจะมีอะไรโผล่ออกมาอะไรอย่างเงี้ย
อย่านะ
เราเจอข้างหน้าแล้วนะขายอะไรนะ เมื่อกี้เราผ่านลูกชิ้นขนมน้ำ ไปแล้ว
มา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 
เฮ้ย เรียกยังกับหมาเลยมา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  หิ่งห้อยงงเลยนึกว่าหมา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไว้ค่ะ
เกลค่ะ
วันนี้เรามาที่วัดสังฆจายนะคะ
สังกระจายเถระ
สังฆจายเถระเรามาทำอะไรคะวันนี้
วันนี้เรามานั่งเรือ
นั่งเรือ
ชมหิ่งห้อยไฮไลท์ของเราค่ะ
ใช่ วันนี้เราจะมาชมหิ่งห้อยกันนะทุกคน
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเราพา
ตื่นเต้นนะ
เดี๋ยวเราจะพาขึ้นเรือกันนะคะแต่ว่าก่อนที่จะขึ้นเรือเดี๋ยวเราจะไหว้พระตามจุดต่างๆของวัดสังฆจายเถระก่อนนะคะ
ค่ะ ไปค่ะ
ไป
ทุกคนที่นี่คือวัดสังฆจายเถรนะคะ ขอแก้ชื่อหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระตามจุดต่างๆนะคะก่อนที่จะขึ้นเรือไปชมหิ่งห้อยกันนะคะทุกคน
ที่เป็นพระสังฆจาย
มันเป็นตามมันเกิดปะ
ไม่มั่นใจ มีหลายสีมากเลยอ่ะ พระสังฆจายมีหลายสีมากเลย
เป็นอะไรคะปราสาทค่ะ
ใจดีใจดีเก่า ใจดีเก่านะคะ ใจดีเก่า พระสังฆจาย สวยอะมีหลายสีมากเลยอะ
นั่นน่ะดิมีทุกสีเลย
นี่มีเดอะฮักด้วยนะ The Hulk
เด็กๆเด็กๆ
The Hulk The Hulk มี The Hulk ห้อยพระด้วย ต้องทำท่าด้วยอุ้ยเราใส่สีเขียวเหมือนกันด้วยนะ
เออใส่สีเขียวอ่ะ
ใส่สีเขียวเหมือนกัน
ใส่สีเขียวมาด้วยไม่ไงหิ่งห้อยมาสีอะไรหิ่งห้อยสีอะไร
แคปรูปถ่ายรูป
เออ
ทำไงวะ
หิ่งห้อยสีอะไรหิ่งห้อยสีเขียวปะ
อะไร
ใช่ไหม
สีทองมั้งเหอะ
ไม่รู้อ่ะหิ่งห้อยสีอะไร
มันไฟมันเป็นสีทองมั้งเหอะ
ส้มๆเหลืองๆปะ
ไม่รู้อ่ะสีอะไรไม่รู้อ่ะ
อ่ะที่ต่อไปค่ะ
คือต้องมาประมาณทุ่มหนึ่งนะทุกคน หมายถึงว่าเวลาขึ้นเรือเขาบอกว่าสตาร์ทที่1 ทุ่มนะคะเพราะว่าไม่งั้นอ่ะ หิ่งห้อยอ่ะจะยังไม่ออกเพราะมันหน้าร้อนด้วยค่ะทุกคน เราก็เลยต้องไหว้พระระหว่างที่รอขึ้นเรือเราก็ต้องเลยมาไหว้พระก่อนนะทุกคน
วันเสาร์สีม่วง วันอังคารก่อน
วันอังคารสีชมพูค่ะวันอังคาร
เอาไว้สีม่วง เอาไว้วันเสาร์สีม่วง ตรงนี้จะเป็นหลวงพ่อดำ
รอยพระพุทธบาทจำลองของหลวงพ่อดำนะคะ
อันนี้องค์พระสังฆจายองค์ใหญ่นะคะสวยมาก
โอ้ใช่องค์ใหญ่มากทุกคน
มาเราต้องมาขอพร
กด
กดตรงนี้ แทนดอกไม้ธูปเทียนกันนะคะทุกคน
เอาสี ไม่มีสีม่วงอ่ะ
นี่อะไร
สีชมพู นี่แหละ
องค์พระสังฆจายเนี่ย หมายถึงความมั่งคั่งร่ำรวยมั่งมีน่าจะใช่นะทุกคน ระหว่างรอขึ้นเรือ1 ทุ่มนะคะทุกคนแล้วก็เราก็ไหว้กันก่อน เดี๋ยวเราจะเตรียมลงเรือกันแล้ว เราจะเป็นเรือยนต์นะคะทุกคนเขาจะมีแบบเรือพายกับเรือยนต์นะคะทุกคน
ของเราเรือยนต์เหรอ
ใช่เพราะว่าจะได้สะดวกมีเด็กๆด้วยจะได้สะดวกนะคะ
เพราะเรือพาย
ใช่ ถ้ามีเรือพายเขาจะพายให้2 คนมั้ง ค่าบัตรผู้ใหญ่100 บาทเด็ก50 บาทนะคะ
ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นไหมคะคุณพี่ไว้
ค่ะตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเตรียมลงเรือไปชมหิ่งห้อยกันนะคะทุกคน
ไป
ไป
กับน้ำเย็น น้ำเย็นใกล้ๆนี่ค่ะ
นั่งเฉยๆก็ได้
ก็ลูดเข้าไปสิ นั่นเขาให้ตะเกียงเราเหรอ นี่ไงตะเกียงเห็นปะ
เกียงมันดับอ่ะ
นี่ไงเกลียวสว่างแล้วไฟสว่างแล้ว ทุกคนตื่นเต้นมากเลยอะเหมือนอยู่ในหนังแบบสมัยโบราณอะ ทุกคนบรรยากาศเหมือนในหนังสมัยก่อนอะ แบบว่าโบราณโบราณนะที่แบบว่า เหมือนจะมีอะไรโผล่ออกมาอะไรอย่างเงี้ย
อย่านะ
<laughs> อย่านะ
เรานั่งริมเรานั่งคนแรกนะอย่าลืม
ไม่ เห็นไหม ต้องมืดๆนะคะเพราะว่าหิ่งห้อยจะออกมาตอนมืดๆ เห็นดาวไหมดาวมีดาวด้วยนะ
หิ่งห้อยกันนะทุกคน
หน้าร้อนหิ่งห้อยจะขึ้นช้าหน่อยนะคะทุกคน แต่ถ้าเกิดเป็นหน้าหนาวอาจจะขึ้นไวกว่านี้ แต่ถ้าหน้าร้อนจะขึ้นช้านิดนึง แต่ไม่เยอะเท่าหน้าหนาว แต่บรรยากาศได้มากเลย
ใช่มันหน้าอย่างเงี้ยพอดี
อันนี้เรียกว่าคลองอะไรนะคะจำไม่ได้
สงสัยแกต้องถ่ายแบบเนี้ยวะ
แม่น้ำท่าว้า
ใช่ครับ
แม่น้ำท่าว้า ทำไมถึงท่าว้า
แต่แกนี่ตรงนี้
เอาละคำถาม
ทำไมไม่เหมือน
ทำไมถึงท่าว้า
มันไม่ได้แสงอ่ะ
ท่าว้าหมายถึงลูกว้าป่ะคะ ใช่ไหม ไม่มีนะคะ
เขาพายกลับนะทุกคนคนที่เขามาเที่ยวกันก่อนนะคะ ใช่ปะ อ๋อหรือหาปลา อ๋อ มาหาปลา ชาวบ้านมากๆเลยอะ สุดๆสุดๆอะ ใช่วิถีชีวิตชาวบ้านจริงๆเลยค่ะ จริงๆถ้าเราใช้เรือพายเนี่ยบรรยากาศจะ สุดกว่านี้แต่ว่า เด็กๆมาด้วยก็จะ ใช้เรือยนต์ดีกว่า เดี๋ยวมันโคลงเคลงโคลงเคลง อันนั้นเรือข้างหน้าเป็นเขามาเที่ยวเหมือนกันนะคะเรือข้างหน้าค่ะ เห็นตะเกียงแวบๆไหมคะ
นี่ ลุงเกลพาดูหิ่งห้อยนะคะ
สวยมากเลยทุกคน
บรรยากาศ
บรรยากาศดีมาก
เห็นแล้วแบบ
ได้ตังค์ได้
แต่ไม่รู้ว่ากล้องจับได้ป่ะไกลมาก
แต่บรรยากาศดีนะทุกคนแบบเย็นอะอยู่กับน้ำอะ
น้ำไง
ใช่อยู่กับน้ำเย็นมาก
ตรงท้องอะ ทุกคนมาเที่ยวกันได้นะคะ ดูหิ่งห้อยที่วัดสังฆจายเถรนะคะนี่สวยมากบรรยากาศดีมากทุกคน อุ้ยนู่นปะ
คุ้มอ่ะทุกคน มาเที่ยวคุ้มมากเลยดูสิหิ่งห้อยแบบใกล้ชิดมากเลยเขาเดินเขาลอยมาจะบอกว่าเขาเดิน น้องบินมาน้องบินมาน้องบินมา เดี๋ยวตกน้ำโอ้ จะจับได้แล้วน้องแกนจะจับได้แล้ว น้องอุ้ยไปตบมันดิตบมัน จะไปตบน้อง นี่ไงกำลังลอยอยู่นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง น้องกำลังลอยอยู่เลย ว้าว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  น้องแกนถือตะเกียงนะคะ
ตัวเลยเกล
ไหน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  โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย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  ระวังระวังระวังเรือล่ม
กำเลยกำเลยกำเลย
ระวังเรือล่มนะ
พี่บอกเฮ้ยได้ไหม
ถ่ายถ่าย ไหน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 คะ
หนึ่งสองสาม
ไปแล้ว
นั่งรอคอยลูกค้า เอาลูกชิ้นไหมเห็นบอกอยากกินลูกชิ้น
ใช่หิวลูกชิ้นน่ะ
สั่งดิ
โอเค
โอ้ของขายนะคะทุกคน
เดี๋ยวเทียบท่าก่อนนะทุกคน
ไอ้กรอบตรงนี้เทียบท่าเทียบท่ามืออะมือ
ยันเอาหยิบลูกชิ้นให้หน่อยจ้า อันนี้ของ
ใส่ถุงไหม เอาลำนั้นไม่รอเลยเหรอ
อันนี้ของตากล้อง ของตากล้อง
มาเอาเรือพาย ข้าวยังจ๊ะ
กินลูกชิ้นบนเรือค่ะทุกคน
ค่ะ
อ๋อ10 บาทมาเอา
ได้บรรยากาศสุดๆอยู่บนเรือ
ลูกชิ้นป้าสน เนี่ยลูกชิ้นป้าสนเราก็ไปขายที่วัดค่ะ
210 บาทเข้ามาแล้ว ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเด็ก
เราเจอข้างหน้าแล้วนะขายอะไรนะ เมื่อกี้เราผ่านลูกชิ้นขนมน้ำ อันนี้เจอแพอีกแพหนึ่งนะคะทุกคน ชาวบ้านขายอะไรนะ อันนี้คือพี่ที่ เจอกันที่วัด ขายอะไรคะร้านนี้ อะไรนะคะอ๋อน้ำอ้อยสดน้ำซื้อมาแล้ว โอ้โหน้ำอ้อย น้ำเต็มเลยเรา ไป ร้านนี้ออกค่ะเพราะว่าซื้อน้ำร้านแรกไปแล้วเรียบร้อยโอเค
ซื้อเต็มน่าจะเต็ม
ค่ะเพราะว่า ให้ร้านนั้นให้พี่เขาซื้อแทนค่ะ พี่เรือข้างหน้า เมื่อกี้พี่เรือข้างหน้าไม่ได้แวะ <laughs> ให้สลับกันให้พี่เขาแวะแทน ใช่ป่ะ
แล้วก็จะเป็นดักแด้เป็นหนอนแล้วก็มาเป็นดักแด้
สนุกไหมคะน้อง
แล้วก็มาเป็นตัวที่มีแสงนี่นะครับ
อืม เป็นตัวเป็นแสงจะอยู่ได้ประมาณ20 วัน
ใช่ครับไอตอนที่ระหว่างเป็นไข่มาเป็นดักแด้เนี่ยใช้เวลานานอยู่ หลายวันหลายอาทิตย์
อืม
แล้วพอมีแสงแล้วจะมีอายุอยู่ได้แค่ประมาณ20 วันแล้วก็ตายไปแล้วก็ชุดใหม่จะเกิดขึ้นมาใหม่
อ่า
ก็ตัวที่มีแสงก็จะมีหน้าที่แค่ ผสมพันธุ์
อ๋อผสมพันธุ์แล้วก็จากไป
วางไข่ แล้วก็ อาหารของเขาก็คือ
แต่ว่าไม่มีก็คุ้มอะตอนนี้เจอแล้ว
จะกินแต่น้ำค้าง
กินแต่น้ำค้างเหรอ
ใช่
กินน้ำค้าง
แม่
พี่
ทีนี้มาตามเลย
เฮ้ยเขาบินตามมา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 
แสงไงแสงล่อดิ
มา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 
แสงเธอ
เนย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 เอ้ย
มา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 
เฮ้ย เรียกดังกับหมาเลยมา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  หิ่งห้อยงงเลยนึกว่าหมา
ไปถึงว่าบอกว่างงว่ะเรียกเรามนุษย์เราไปดีกว่า
นั่นน่ะดีเรียกผิดหรือเปล่า มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะวัดสังกัจจายเถรนะคะที่จังหวัดสุพรรณบุรีมาชมหิ่งห้อยนะคะโดยการที่ขึ้นเรือ
หิ่งห้อย
วันนี้เราก็ขึ้นฝั่งแล้วเรียบร้อยนะคะก็เตรียมตัวกลับบ้านนะคะดึกแล้วมืดแล้วมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
บรรยากาศดีมากค่ะสวยมาก
ตื่นเต้นมากน้องหิ่งห้อยคือแบบว่าอยู่ใกล้ชิดมากเลยก็คือแบบ
จับได้อ่ะจับได้
ใกล้เลยอะจับได้อะค่ะแต่อาจจะไม่เยอะนะคะแต่ก็ เห็นเนาะ
เห็น
เห็นนะเห็นชัดชัดแบบ
ชัด
ใกล้เลยอะใกล้เรือมาก
ใช่
ก็มีเวลาก็มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะที่นี่
นี่ กับตะเกียง
ใช่
คู่ใจ
ใช่แล้วก็เขาจะมีของขายด้วยนะทุกคนเป็นวิถีชาวบ้านสุดๆเลยมีของขายเป็นแพขายของมีลูกชิ้นมีของขายนะคะ
มีของกินไม่ต้องกลัวหิวเอาง่ายๆ
มีของกินใช่ใช่ค่ะมีชาวบ้านมาขายของค่ะ
โอเค
ไว้พี่เขาได้หิ่งห้อยมาด้วย
ไปแล้วนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ยืมซีนเขาหน่อยดิเขาได้หิ่งห้อยมาด้วยอ่ะ
ไหนอุ้ย
ยืมซีนมายืมซีนมา
อุ้ย
ยืมซีนมาถ่ายเขาได้หิ่งห้อย
อุ้ย อุ้ยได้หิ่งห้อยกลับบ้านด้วย
พี่เรามันจะตามกลับไปปะ
ได้หิ่งห้อยมาเป็นของชำร่วย
อุ้ยพี่แสดงว่าเขาอยากกลับบ้านกับพี่หรือเปล่า
มันนิ่งเลย
ไม่เราบังคับจับมันมา
โอ้
<laughs>
บังคับเขามา
เอาพี่เกลเอามือดิ
เอาไหมครับ
เออเออเออ
ขอบคุณค่ะ
หนูจับมาได้แต่หนูปล่อย
เออเออ
ไปไหม
มันกินในนี่อยู่ปะ
กินน้ำค้างอ่ะ
โอ้ยน้องไฟดับเลยอะพี่
ไม่ยอมไป
ไม่ได้มัน
น้องเขาอยากอยู่กับพี่มากกว่า
น้องเขาอยากอยู่กับพี่
น้องเขาไฟดับเลยอะ
เออ
พอโดนเขาไฟดับเลย